สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องของไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสูตรนี้นะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือ Baby Oil Johnson นะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะในส่วนของ Baby Oil Johnson เขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสีม่วงเขาจะช่วยผ่อนคลายเขาจะมีกลิ่นมะลิและดอกลิลลี่นะคะก็จะช่วยผ่อนคลายมากๆเลยนะคะสีนี้นะคะเราจะใช้อ่า Baby Oil Johnson อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะเพื่อที่จะมาลายวัสลีนนะคะ คนสองตัวนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปเติมตัวอื่นลงไปนะคะนะคะหลังจากที่เราให้เราคนให้เขาเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะตัวต่อไปนี่เลยนะคะคือเบกกิ้งโซดานะคะในส่วนของเบกกิ้งโซดาเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอ่าเบกกิ้งโซดาสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะคะเราจะใช้เบกกิ้งโซดาอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้ อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ไปทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ นี่เลยนะคะใครจะใช้หลังช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะใช้มือก็ได้เลยนะคะ ใช้มือก็จะขัดขัดนวดวนๆได้ดีแบบนี้นะคะ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะสูตรนี้นะคะ นี่ค่ะให้เราขัดวนสักนิดนึงนะคะหนึ่งนาทีสองนาทีเพื่อกระตุ้นเซลล์ผิวของเขาให้เซลล์ผิวเขาตื่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ